คืนนั้นเราอยู่ร้านเสื้อผ้าคนเดียวกำลังจัดของอยู่จนดึกมากแล้ว รอบตัวมีแต่หุ่นจำลองเต็มไปหมด บอกตรงๆว่าเริ่มรู้สึกขนลุกแปลกๆ ตอนแรกก็คิดว่าตัวเองคิดไปเอง ที่เห็นหุ่นผู้หญิงมุมร้านเหมือนขยับหัวเล็กน้อย วันต่อมา มือของหุ่นเด็กผู้ชายที่เคยชูของอยู่ ก็ตกลงมาอยู่ข้างตัวเฉยๆ เราเริ่มใจไม่ดีแล้วนะ พยายามหาเหตุผลเข้าข้างตัวเองว่า คงเป็นพนักงานคนอื่นจัดไว้ หรือเราจำผิดไปเอง แต่ในใจก็เริ่มเต้นรัว แล้วคืนวันศุกร์นั่นแหละ ที่เราจะไม่มีวันลืมเด็ดขาดกำลังก้มจัดเชลฟ์อยู่ เงยหน้าขึ้นมาพอดี หุ่นตัวที่อยู่ตรงหน้า ซึ่งเมื่อกี้ยังหันหน้าไปทางอื่น มันหันมาจ้องเรา ตาเบิกโพลง นิ่งสนิท ไม่มีเสียง แต่สายตานั้นมันบอกทุกอย่างว่า มันเห็นเรา วินาทีนั้นเรากรี๊ดลั่นร้าน สติกระเจิง วิ่งไม่คิดชีวิตออกไปจากร้าน ไม่เคยกลับไปเหยียบที่นั่นอีกเลย เล่าให้ใครฟังก็ไม่มีใครเชื่อ แต่เราสาบานได้ว่ามันคือเรื่องจริง ผู้สนับสนุน เค เอ็ม เอ็ม ขีด ที เอช เว็บเพิ่มยอดไลค์ ยอดติดตาม ยี่สิบสี่ ชั่วโมง